คนส่งพี่
อุ้ยน่ากลัวจังเลย เขาไม่ค่อยชอบดูหนังผีเขากลัว
กลัวเหรอ
เขาขอนั่งอยู่กับปายนะ
อ๋อได้
ก็ว่าเลยเว้ย
เป็นหยัง
โอ้ ญาติผัวเอื้อยเสียว่ะ
ไอ้ไผละญาติผัวเอื้อย
นี่ ญาติผัวเอื้อยนี่
ไผล่ะพี่สาวบ่
น้องสาวมันน่ะญาติผัว ไอ้เข็มนี่
อันนี้คือพูดเว้าเรื่องหนังบ่นี่
มันนี่เข็ม ญาติผัวไอ้ปี
โอ
โอ้มันก็สัวหรอวะ
้ บ่ได้ งานบ่เก็บเบิ่งแต่หนังอยู่เบิดมื้อ
ญาติผัวเอื้อยเลย
โอ้
ใหญ่เลย
แย่
มันบ่ถูกต้องมาแบบนี้
มันไม่ใช่
ไป จับมือสิจับมือก่อน shake hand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  มาเออ
อะไร แฮน
shake hand ก่อน ขอบคุณนะ สำหรับ ข้าวเที่ยงเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ยังไง
ข้าวเที่ยงไงไม่ห้อยไว้ไง
อ๋อแบ่งกันกินแบ่งกันกิน้
โอ แบ่งกันกินเหรอแต่ที่เห็นไปห้อยไว้ก็คุณก็ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะ ก็เห็นไปห้อยเตรียมตัวไปห้อยไว้ ผมถามคุณหน่อยนะ คุณไปห้อยไว้แล้วคุณก็เรียกผมออกมากินกันสองคนเนี่ยนะ <laughs> ฮะ ผมไม่จริงๆแล้วไอ้ที่ไปห้อยไว้มันต้องให้ผมกินทั้งหมดถูกไหม แต่คุณไปห้อยไว้ปั๊บ5 นาทีคุณก็ไปเคาะป๊อกป๊อกป๊อกออกมากินด้วยกันแล้วก็มาแบ่งกันกินเหมือนเดิม
ก็ผมลืมคิดไปว่าอ้าวซื้อมาแค่ถุงเดียวนี่หว่าแล้วจะกินอะไรวะทีนี้
เราก็นั่งกินด้วยกันสองคนเมื่อเช้าเนาะมันเป็นแบบเอาไปงานเอาไปงานเอาไปงาน
น้องออฟน้องออฟน้องออฟ ออฟไปงานออฟไปงานไม่ผมถามเฉยๆว่าออฟอยู่ไหนตอนนี้เนี่ย
แต่ อ๋อแต่ว่าผมก็ซื้อน้ำมาแบ่งคุณกินด้วยใช่ไหม
ใช่คุณสั่งอะไรมานะสั่งอะไรมา
สั่งน้ำชาไข่มุกแต่ไข่มุก
กระเทียมใส่นะลูก
ฮะ
กระเทียมกระเทียม
เอาไปเลยวะ ปกติ
ไป
เจ้าก็ต้องห่วงข่อยเบิ้งใน TikTok มาได้เทียเดียวเบิ้งเลยเบิ้งนี่เลยเบิ้ง ปกติมันปาดนานนะเนาะ เบิ้งนี่นะเบิ้งนี่นะ เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ อุ๊ย
โอ๊ย
เอ้ย
เบิร์ด
เดี๋ยวเอาดิ
กระเด็นใส่เบิร์ดเนี่ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ใส่
กูก็ต้องยืนดูเนาะเวลาเนาะ กูต้องยืนดูเขาทำเนาะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทุกคนมันก็ใช่จริงๆนะครับ
ถ้าทำแบบนี้ผมบอกเลยบ้านนู่นแหละทำ4 ทุ่มได้กินตี 4ดูดิหัวเดียวชั่วโมงนึงแล้วจะไปเสร็จ
มันบอกคืออย่างใน TikTok ว่ะ
สวัสดีครับพี่ปาย
เฮ้ยเอาเต็มบ้านมันไหนออกง่ายมานี่
ขอบคุณที่แชร์งานผมนะ
โอ้ยได้แฟนกลับมาหรือเปล่า
แฟนไหน
ได้แฟนไงที่อยู่บนเวทีด้วยกันอ่ะ
MC พี่เขา
เอาเข้าได้เข้าได้เข้าเก่งมากเลยนะ
<laughs> มั่ว
เอาแอบชอบพี่ออฟเหรอ
ใคร ผมไม่มีคู่จิ้นผมไปกับทุกคนได้หมดเลย
ผมไปแอบดูอยู่
หรอแน่เดี๋ยวแล้วไหนว่าคุณจะให้ทิปผมอ่ะ
ทิปอะไร คุณทำไมไม่รูดล่ะ
ผมรูดแล้วรูดเสาอ่ะ
เสาอะไรผมไม่เห็นคุณรูดเสาเลยนะ
อ่ะทิปโอนมาเดี๋ยวส่งมาเลขบัญชีไป
ไปพวกคุณนั่นทิป
โอเค
กูเอาทิปไป
อ๋อคอนเสิร์ต3ไงที่ไปพิมพ์ไม่ให้
แหมสอปลายแจกทิปนะฮะ
20 บาทใช่ไหม น้องได้บอกว่าจะให้
เออเอาแจก
500อ่ะแป๊บนึงนะคะ เอาไปเลย50 บาท
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
เต็มคอนเสิร์ต3ใช่ไหม
เออ
ไอพี่โอก็ได้เหรอค่าคอนเสิร์ต
ผมล่ะ
วันนั้นไม่ได้ให้
ไม่เนี่ยมือวางงานวันเนี้ยเดี๋ยวโอนมานะโอนมา
ผมยังไม่เห็นหลักฐาน
โอเค
ผิดไหม
ผิดแล้ว
ข่อยพ่อเข้าใจคือกันถ่ายรูปนี่ขอกอดไปหน่อยขอกอดไปหน่อยขอกอดไปหน่อยเนาะตลอดเลย กอดเพื่ออะไรนี่ฮะข่อยถามเลยกอดเพื่ออะไรกอดไปหน่อยกอดไปหน่อยนี่
อ้าวทำไม
ไปขอกอดไปหน่อย
ก็ ผมว่าเมื่อกี้ว่าหยังเมื่อกี้ว่าหยัง
ผมไม่เข้าใจคนอื่นไงขอกอดไปหน่อยขอกอดไปหน่อยเพื่ออะไรนี่ฮะเพื่ออะไร
อ่ะ
ไปขอกอดไปหน่อย
เอา โอ้ยจัง
ที่คนอื่นขอกอดไงขอกอดได้ไม่ได้บ่ เอาต้นไหนสีเลยล่ะ
ไม่ได้อ่านแค่ที่สวย
ไอ้ อ๊อฟ เป็นไงอ่ะไหนดูดิตา
จับ
มันบวมบ่
น้องเจ็บมาก
โอ้เจ็บครับว่ะ เอางี้แล้วกัน
ตาตุ่มแล้ว
พาน้องไปหาหมอนะ
ผมต้องพาน้องไปหาหมอแล้ว
หาหมอตา
หมอไม่หมอจมูก
บ้าดิเอางี้ไปพาน้องไปหาหมอใช่ไหม
เอาเงินมา
เออเดี๋ยวผมให้
ค่ารักษาน้อง
งั้นเอางี้ งั้นผมไปกับพี่ป๊อปก็ได้โอเคไหม ไปผมไปกับพี่ป๊อปก็ได้
ฝากซื้อรองเท้าสตาร์ทให้เสียแปงหน่อยนะ
อะไรนะ
เสียแปง
แพงนะ
เอ้าระดับเสียแปงอ่ะ
ระดับเสียแปงไม่เอาแพง
มันระดับไหน
โอเค งั้นผมฝากน้องหน่อยนะงั้นผมอาจจะไม่ได้ขี่รถไปกับคุณนะเดี๋ยวผมไปกับพี่ป๊อปก็ได้
อ๋อไปเตะบอลเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมไปพี่ป๊อปนะถ้างั้นอ่ะก็ฝากน้องด้วยโอเคไว้เจอกันนะครับ
ฝากส่งเสียน้องยังส่งเสียน้อง
ฝากน้องด้วย
อะไร ไปหาหมอตาเนี่ยป้าเร็วๆทันแล้ว
ไป
โอ้ โดนปิดผนึกแล้ว
หมอจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเป็นไงบ้างครับอาการ
หมอว่าเชื้อโรคแบบฝุ่นเราจับต่างๆ
อ่า
ขยี้ตาไปนู่นไปนี่
ถ้าตอนนี้
หมอว่าก็แนะนำให้มาหาหมออย่าซื้อยากินเอง
ซื้อ หามาหาหมอซื้อยากินเอง
ไม่ห้ามซื้อยากินเองต้องรักษาทันที
ห้ามซื้อยากินเองอ๋อ
ขอบคุณครับหมอ
แล้วคือต้องปิดตลอด3 เดือนเลยใช่ไหมครับเนตา
ไม่ ไม่นะ
<laughs> อ๋อได้ได้สู้ๆครับหายไวๆครับ
สู้ๆ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
แช่น้ำเหรอ
ใช่
นกนกนกมาดูน้องหน่อยสิ
ขาพลิก
เตะบอลแค่นี้ก็มาเจ็บแล้วเนี่ยขาพลิกเอ้า
เย็นมากเลยเอียงเอียงนั่นอะไรนั่น
อย่าง เอ้า เอ้าอย่าง
เขาสำออยอีกแล้ว
ไม่ใช่อย่างที่เขาเคยบอกผมว่าถ้าเจ็บตรงไหนก็ต้องมาแช่เท้า
อันนั้นคุณเจ็บตรงไหนครับเดินออกมาแบบนั้นน่ะ
ฮะ
เจ็บตรงไหน
โอ้เจ็บตรงไหนอ๋อที่ผมเคยบอกคนไว้
เออใช่เจ็บตรงไหนก็แช่ตรงนั้น
มันใช่ จริงมันใช่จริง
แช่ขาใช่ไหม
เจ็บตรงไหนตรงไหน
เจ็บ
เอ้ยเดี๋ยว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 
โมแมนแล้ว
ผมเจ็บก้นกบ
โอ้ยเขาเอาตีนแช่ตีน
โอ้มันสิแตกมันสิแตก โอ้ย
ผมเจ็บก้นกบ ผมขอแช่ก่อนได้ไหม
ไม่ได้คุณเอาน้ำร้อนราดเลย
ไม่ได้มันจะแตกมันจะแตก
เอาเด้อ
ไป
ไอ้
ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับสู้ๆครับออฟสเตฟัส ประมาณกี่ชั่วโมงนะ
20 นาที
อย่า
เก็บเลย
ไม่ว่าเจ็บหรอกมันเย็น มึงใส่หน่อยโพดออก
อะไร
พ่อ
ทำไมไปกัดอย่างนั้น
พ่อแม่ช่วยผมด้วย
เป็นอะไร
มันเย็น
เป็นขนาดนั้นเลยเหรอ มีส่งกำลังใจให้น้องหน่อยได้หรือเปล่า
สู้เท่านั้นแหละ
ช่วยด้วย
มา พี่จะไปเรียก นางฟ้าแห่งสิงห์มิวสิกมาช่วย
ใคร
ใคร
พี่ฟ้าใส เศร้าแล้วเศร้าเลย
ได้รู้
โถ น่าสงสารจังเลยเจ้านกน้อย ก็ไม่มีคู่สินะ พี่ขอโทษด้วยนะ ที่พี่มากับคู่ของพี่อะ
พูดกับใคร
คู่กับนกน้อยไง มันไม่มีคู่ก็สงสารมัน ก็เรามากันเป็นคู่เราทำให้มันเห็นไงแล้วมันบาดตาบาดใจเราไงมันก็จะบินไปที่อื่นแล้ว
หรือเพื่อนมันอยู่ตรงฟ้าไหน
มันไม่มีเพื่อนเออมันมีเพื่อนแต่มันไม่มีแฟน
เอาแล้วรู้ได้ไงว่ามันเป็นแฟนกัน
โถเจ้านกน้อยสงสารจังเลยนะ ข้าขอโทษด้วยนะ ที่มันทำอะไร ให้มันบาดตาบาดใจของเจ้า ข้าสงสารเจ้าจังเลยเจ้านกน้อยแต่วันนี้ข้ามีคู่อะ
โอมก็มา
ไหนโอมไม่เห็นมีโอมเลยครับ ไม่เห็นมีโอมเลยครับ ก็อยู่กันสองคนนะครับไม่มีโอมอะครับผม ไป
รอบที่
ไป ไป ดูเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ย ไหนล่ะ คนทรงผี
เรื่องอะไรนะ
คนทรงผี
อุ้ยน่ากลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวอะไร
เขาไม่ค่อยชอบดูหนังผีเขากลัว
กลัวเหรอ
เขาขอนั่งอยู่กับปายนะ
อ๋อได้เลยอ่ะพี่วี
เขากลัวจังเลย เขากลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวมีพี่วีมาอยู่ไม่ต้องกลัว
กลัวมากเลยกลัว
กลัวไม่ต้องกลัวแล้ว
ตัวเลือกเอาที่มานั่งใกล้ๆตัวนะ โอ้น่ากลัว
ยังไม่ได้ดู มีอยากกินด้วยกินคืออะไร ยังอม
อะไรนี่
ซื้อเลย
ซื้ออะไร
ซื้อตัวนี้ให้เลย559 บาท
ทำไมผมต้องซื้อให้
เมื่อกี้ผมจ่ายค่าบัตรหนังไปแล้ว 1,100 บาท
<laughs> คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาอยากได้แบบนี้คือเขาเป็นผู้หญิงไม่ผู้หญิงก็เด็กนะ
เขาเป็น shopper
ไม่ผู้หญิงก็เด็กนะ คุณยอมรับไหมว่าคุณเป็นผู้หญิง
แต่ว่าพี่ผม
คุณจะเอาอะไรนะ
shopper
ไหน คุณลองจับลงมาสิ พี่ครับขอรับของครับพี่
จับดูเฉยๆครับ อะไรนะจ๊ะ พี่ชอบอะไรล่ะพี่ชอบตัวนี้ไหมล่ะ พี่ชอบตัวนี้ไหม
อยากได้อะไรนะไหนอยากได้อะไรลองพูดเพราะๆสินุกซื้อให้ปายหน่อยว่าไง
ทางเอาเงินที่ออกค่าตัวหนังมาเมื่อกี้
<laughs> โอเคโอเคเลือกเอาเลยนะแล้วก็จ่ายเอาเองนะ
ไม่เอาให้กินให้มันครบพันก่อน
<laughs> บอ
พี่วีอยากได้ตัวไหนพี่วีบอกเลย เลือกเต็มที่
อิหยังของเจ้าไอ้นุก เริ่มแรกไอ้เนาะข่อยนึกว่าให้ข่อยกับเจ้านั่งนำกันที่แท้เจ้านั่งคู่กับไอ้ปายข่อยนั่งกับไอ้วีจ้อยโอ้โห
อ๋อ happy ไหมล่ะ
เพื่อ
happy ไหมล่ะ
happy จังไหนหัวอาอยู่ผู้เดียวเบิ่งหนังหยังถูกใจ
เดี๋ยวผมสั่งอาหารผ่านเครื่องก็ได้ครับ โอ้แล้ว professional แต่ว่า โอ้เลือกแล้วอ่ะ โอ้สั่งเป็นมาล่ะ โตโตโต
อะไร
เอาว่าสั่งเป็นหรือเปล่านะ
เป็น
อ๋อเอากด
เร็วเลย
คือสั่งอะไรได้หมดทุกอย่างเลยเป็ดย่างหน่อยเป็ดย่างหน่อย
อะไรนะ
เป็ดย่าง หมดแล้วโต๊ะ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  เป็นอย่างตะกอนไม่ใส่หูนะ
มันเป็นสไตล์
อ๋อสไตล์
ผมเข้ามาร้านเนี่ยผมทำอย่างนี้ตลอดเลย
อ๋อ โต๊ะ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  ทำจมูกมาจากหมอไหนอ่ะ
เสียงก็บ่ได้วะสู้ๆวะเนี่ย แต่ว่าเจ้าต้องเข้ามาอยู่ข้าง เขาต้องเข้าไปอยู่ข้างในเจ้ามาข้างนอก เออ เสียงสวัสดคุณมั้ง ดี ตรงไหมล่ะ ดีดีเสียง เยี่ยมเลย เจ้ายิ้มเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเราจับใส่มือกันมาได้ ได้เลย กดที่หลังก็กด แล้วกดเองอะไร อีกสามครับ
เอาเสียง
นี่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้
เอาชนะแล้วนะครับหนึ่งตา
<laughs> ผมที่สองครับอันนี้
ที่สาม
ที่โล
เยี่ยม
อ๋อเหยียบเลยป่ะเนี่ย
ยับ
เจอกันนะครับ
ผมมาแก้มือตอนนี้
โอเค
ต้องรอดูครับผมจะรักษาแชมป์ไหมครับ
พี่
พี่บอกว่าอะไรนะพี่บอกว่าไงนะ
วีเจ้าที่ไหน ผมจะที่หนึ่งแน่นอนครับ กองเชียร์นิดหน่อยอ่ะ อันนี้คือรถโอมนะเนี่ย ไอ้นุกสีใด ไอ้นุกสีขาวพี่ไปสีไหนอ่ะ
อ๋อนี่สีดำเหมือนกันครับ
อ๋อนี่สีดำนี่เหรอ
ใช่
เริ่มแล้วเดี๋ยวขอตัวแข่งนะครับ
ดูดิดูดิ
โอ้ใครที่สอง
ผมนำมาตลอดเกมแล้วเขามาแซงจนจะเข้า
พี่วีได้ที่ไหนอ่ะ
ผมนำตลอดผมนำตลอด
มาแข่งตอนสุดท้าย ผมที่โหลครับผม
เอาดีครับเอาดี
เดี๋ยวผมจะเอาออดี้เหมือนกันตานี้ เอาดูนะออดี้มันแรงไป แบบนี้ แต่มันจะยอดผาใส่เชือกผิดไงเอ้าไม่ใช่นะยอด นี่แบบนี้ถูกแล้วนี่ ไหนหอมแก้มหน่อยสิ ยืนตรงยืนตรงไหมพี่นุ่งหอมแก้มดีๆหอมแก้ม อีกข้างหนึ่ง จุ๊บปากด้วย
แปรงฟันหรือยังวันนี้แปรงฟันหรือยังแปรงฟันหรือยัง
จุ๊บหน้าผากด้วย แต่ฟังแล้ว
แบบนี้
แล้วแปรงฟันหรือยังวันนี้
ยัง
ยัง แล้วมาจุ๊บปากนี่นะ
หนูก็ยัง
หนูก็ยัง
พี่หาแปรงเยอะมากนะ
เอากอดหน่อยดิกอดหน่อยดิ
พี่หาแปรงเยอะมาก
กอดหน่อยได้ไหมกอดหน่อยรักกัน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  นี่หนักไป
ปีนแล้วปีนแล้ว
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลงก่อนอยากได้อีกอย่างหนึ่งอยากได้อีกอย่าง
ชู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 ให้ใครเก็บเก็บบ้านนะให้ใครเก็บ
ให้ใครเก็บบ้านนะ
ออฟ
อ๋อ
บอกเลยบอกเลยเร็วๆ
บอกเลยจัดการเลย
ออฟเก็บของจัดการ
ทำไมไม่ให้น้านุกน้าปายเก็บอ่ะ
ไม่เก็บ
ทำไม
รกเกินไป
รอ
อ๋อ
ให้เขาพักผ่อนเหรอ
ใช่
แล้วให้น้าออฟพักไหม
ไม่ ไม่ ไม่
น้าออฟเก็บน้าออฟเก็บนะ
อะไรวะ ทำไมอยู่กับเขาแล้วพูดกับเขาอย่างนั้นอ่ะไม่พูดกับน้าออฟดีๆอ่ะ
เอา
เอ้ยชู
โอ้ย